สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอดอยู่ที่สต็อกโฮล์มนะคะ วันนี้เราจะพักโรงแรมนี้นะคะ ชื่อ Hotel Gamla Stan Gamla Stan ก็แปลว่า โรงแรมเมืองเก่านะคะ ก็จะเป็นโรงแรม ที่เก่าจริงๆของสต็อกโฮล์มนะคะ เป็นการก่อตึกเนี่ยจะเป็นตึกที่ก่อสร้างในปีคศ 1300 นะคะ แต่ตอนหลังเขาก็มาเริ่มบูรณะนะคะ ก็เราเดินเข้ามาประตูเนี่ยจะเปิดเองโดยอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ คือถ้า กล้องส่องถึงเราเขาจะเปิดเข้ามาก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ ก็โอ่อ่าอยู่นะคะ ด้วย การออกแบบตึกอ่ะมันเป็นตึกเก่าทุกคน มันก็จะเป็นอะไรที่ว่า เพดานสูงนะคะโคมไฟก็สวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะเป็น ช่วงที่เข้ามาเป็นล็อบบี้ที่เราจะติดต่อนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ คือเราเช็คอินแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็มาตามทางเดินเลยทุกคนนี่ ก็ โรงแรมนี้จะไม่มีบันไดขึ้นนะคะ มี 6 ชั้น โดยมากก็จะใช้ลิฟต์แบบนี้นะคะ ก็จะใช้ลิฟต์ขึ้นลงนะคะ ลิฟต์จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ เป็นลิฟต์ คือห้อง ตึกจะมีห้องอยู่ 2 ฝั่ง ถ้าฝั่งนี้ก็จะมาใช้ลิฟต์ทางนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีลิฟต์อีกตัวอีกด้านหนึ่ง ขึ้นลงนะคะ ห้องที่แอดพักคือชั้น 6 ค่ะ มาดูซิว่า ห้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราเข้าอยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะมีป้ายให้เราดูว่า อากาศของสต็อกโฮล์มวันนี้วันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นยังไงนะคะ เขาจะเปลี่ยนทุกวันนะคะ กระดาษแผ่นเนี้ย นี่ค่ะ เราขึ้นมาแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ นี่นะคะ เดินตามมาเลยนะคะ ทุกคนตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ ถึงแล้วนะคะ นี่ชั้น 6 ค่ะ ก็ไปตามทางเดินเลยค่ะทุกคน ทางเดินเขาก็บางตอนเขาก็จะปูพรมลายพรมสวยมากก็ทุกคนนี่เป็นลายเก่านะคะ เราก็ถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันในห้องเป็นยังไงนะคะ ทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างในห้อง นี่เข้ามาแล้วนะคะในห้องค่ะ ก็ ยังไม่ได้เข้าไป ยังอยู่ทางเดินนะคะนี่ห้องค่ะพี่นาพักอยู่ห้อง 601 นะคะ เข้ามาก็พื้นจะเป็นพรมลายนี้นะคะ ก็เตียงนอน ก็โอเคอยู่ เป็นเตียงนอนคู่นะคะทุกคน แต่การปูเตียงเนี่ยชุ่ยมากค่ะทุกคน ดูสิคะผ้าไม่เรียบเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยดู ถ้าเป็นที่ที่ทำงานพี่นาโดนแล้วนะคะเนี่ย ก็จะมีพัดลมให้เราหนึ่งตัวนะคะ ห้องที่แอดเลือกก็จะเป็นห้องที่มีหน้าต่าง มีวิวนะคะ ทุกคนมีวิวทางหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ สามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ แล้วก็มองออกไป ข้างนอกก็จะเห็นวิวสวยนะคะ เช้าๆค่ะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ส่วนในห้องก็จะมีบริการไม่ได้มากมายนะคะ จะมีการต้มน้ำร้อนแล้วก็มีกาแฟแล้วมีชาให้เรานะคะ ส่วนขวดน้ำที่เห็นเนี่ยเป็นของแอดเองที่เอามาเอง ก็จะมีทีวีนะคะ เนี่ยค่ะ มีโทรศัพท์สำหรับโทรไปที่เคาน์เตอร์ reception นะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ชอบคือเขามีระบบการเตือนไฟระบบเตือนไฟนะคะ แล้วก็ระบบน้ำถ้าเกิดอะไรขึ้นในห้องเราให้กดปุ่มน้ำมันก็จะลงมาทันทีนะคะ มาเรามาดูห้องน้ำกันว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ก็มาดูห้องน้ำนะคะ ก็เล็กกระทัดรัดนะคะ ห้องน้ำในห้องน้ำก็จะไม่มีอะไรมากมีกระดาษให้เรานะคะ แล้วก็มีน้ำยาล้างมือให้เป็นสบู่ล้างมือนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีกระจกบานเบ้อเร่อเลย ซึ่งแอดก็ตัวเตี้ยนะคะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ ก็จะในส่วนของเขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนที่อาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมียาสระผม ครีมนวดแล้วก็ครีมอาบน้ำให้เรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ แล้วต่อไปเราจะไปดูทางลงเข้าห้องอาหารเช้ากันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อาหารห้องที่ทานอาหารเช้าจะอยู่ชั้นใต้ดินเลยนะคะ ทุกคน ทางลงด้วยความที่ตึกมันเป็นตึกโบราณเนี่ยจะเห็นสภาพนะคะ เนี่ยจะเป็นปูนทั้งนั้นเลย แต่แอดถ่ายย้อนนิดนะ แอดตรงนี้ไปทางขาออก แต่ว่าแอดเดินมาถ่ายก่อนนะคะ เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งประมาณนี้นะคะ เขาก็จะประดับอย่างนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ของพวกกาแฟ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเป็นชาหรืออะไร แล้วก็จะมีวัฟเฟิลนะคะ ให้เราทำในส่วนของอาหารเช้านะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ ให้เราเลือกหยิบจับ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆ แล้วแต่ถ้าใครจะชอบแบบไหนนะคะ แบบข้นแบบอะไรนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกฟริงโง่ที่เราชอบกินกันนะไม่ว่าจะเป็น แล้วก็มีพวก อูส ชีสนะคะ <laughs> ost แล้ว ก็เป็น อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่สไตล์สวีเดนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีพายแล้วก็อันนี้เป็นมันฝรั่งบดทอดนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะทุกคนเขือเทศอบ ถ้าใครชอบแล้วก็ไข่คนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกแล้วก็ ลูกชิ้นของสวีเดนแล้วก็เบคอนอบ อันนี้ที่ชอบทีแรกคิดว่าเม็ดแมงลักนะคะทุกคน คิดว่าเขาทำเป็นเม็ดแมงลักกับมะพร้าวจริงๆมันเป็น เขาเรียกอะไรลินนะคะ เมล็ดลินนะคะเขาไปแช่น้ำแล้วก็มาทำเป็น อาหารเช้านะสำหรับคนที่กินมังสวิรัติหรือว่ากินอาหารเจนะคะทุกคน